แนวทางเวชปฏิบัติการวินิจฉัยและการรักษาปวดศีรษะไมเกรน โดยชมรมศึกษาโรคปวดศีรษะ ภายใต้สมาคมประสาทวิทยาแห่งประเทศไทย ฉบับสมบูรณ์ 2565 ฉบับพิมพ์ครั้งที่ 1 ธันวาคม 2565 ส่วนแรก ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของบทที่ 1 เราไปดูการกำหนดคุณภาพหลักฐานของแนวทางเวชปฏิบัติตามวิธีมาตรฐานเกรดนะคะ ในเล่มนี้จะแบ่งออกเป็นคุณภาพหลักฐาน A B C และ D โดยที่หลักฐานประเภท A หมายถึงหลักฐานที่มีคุณภาพระดับดี ในวงเล็บ High Quality ซึ่งหมายถึงการวิจัยเพิ่มเติมจะไม่เปลี่ยนน้ำหนักคุณภาพหลักฐาน เช่น หลักฐานที่ได้จากการทบทวนแบบมีระบบ Systematic Review หรือ Meta Analysis ของการศึกษาแบบกลุ่มสุ่มตัวอย่างควบคุม ในวงเล็บ Randomized Control Trial ที่มีผลประจักษ์ถึงประโยชน์หรือโทษอย่างชัดเจน 2. กลุ่มหลักฐานประเภท B หมายถึงหลักฐานที่มีคุณภาพระดับปานกลาง ในวงเล็บ Moderate Quality หมายถึงการวิจัยเพิ่มเติมอาจเปลี่ยนแปลงน้ำหนักของคุณภาพหลักฐาน เช่น หลักฐานที่ได้จาก Systematic Review จาก Non-Randomized Control Trial หรือหลักฐานจากการศึกษาตามแผนติดตามเหตุไปหาผล หรือ Cohort หรือการศึกษาวิเคราะห์ควบคุมกรณีย้อนหลัง ในวงเล็บ Case Control Study ที่ได้รับการออกแบบวิจัยเป็นอย่างดี มาจากสถาบันกลุ่มวิจัยมากกว่า 1 แห่ง หลักฐานประเภท C หมายถึงหลักฐานที่มีคุณภาพระดับต่ำหรือ Low Quality ซึ่งหมายถึงการศึกษาประเภท Descriptive Study หรือ Fair Design Control Trial สุดท้ายหลักฐานประเภท D หมายถึงหลักฐานที่มีคุณภาพต่ำมาก หรือ Very Low Quality หมายถึงรายงานของคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญประกอบกับความเห็นพ้องฉันทามติ Consensus ของผู้เชี่ยวชาญ หรือมาจากการศึกษาควบคุมที่มีคุณภาพไม่ดี ในวงเล็บ Poor Design Control Trial ต่อไปเป็นประเภทของน้ำหนักคำแนะนำในแนวทางเวชปฏิบัติเล่มนี้ โดยแบ่งออกเป็น 3 น้ำหนักของคำแนะนำ ประเภทแรก น้ำหนักคำแนะนำแนะนำอย่างยิ่ง strongly recommend คือ ความมั่นใจของคำแนะนำให้ทำอยู่ในระดับสูง เพราะมาตรการดังกล่าวมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้ป่วยและมีความคุ้มค่าในวงเล็บ cost effective ควรทำ หรือความมั่นใจของคำแนะนำไม่ให้ทำอยู่ในระดับสูง เพราะมาตรการดังกล่าวอาจเกิดโทษหรือก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ป่วย 2. ประเภทของคำแนะนำ แนะนำแบบมีเงื่อนไข คือ ความมั่นใจของคำแนะนำให้ทำอยู่ในระดับปานกลาง เนื่องจากมาตรการดังกล่าวอาจมีประโยชน์ต่อผู้ป่วย อาจคุ้มค่าเฉพาะในบางภาวะ อาจไม่ทำก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความเหมาะสม หรือความมั่นใจของคำแนะนำไม่ให้ทำอยู่ในระดับปานกลาง เนื่องจากอาจไม่มีประโยชน์ต่อผู้ป่วยหรือไม่คุ้มค่าหากไม่จำเป็น อาจทำก็ได้กรณีมีความจำเป็น และประเภทที่ 3 คือไม่แนะนำและไม่คัดค้าน คือ ความมั่นใจยังก้ำกึ่งในการให้คำแนะนำ เนื่องจากมาตรการดังกล่าวยังมีหลักฐานไม่เพียงพอในการสนับสนุนหรือคัดค้านว่าอาจมีหรืออาจไม่มีประโยชน์ต่อผู้ป่วย และอาจไม่คุ้มค่า แต่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ป่วยเพิ่มขึ้น ดังนั้นการตัดสินใจกระทำขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย ถัดไปเข้าสู่เนื้อหาของบทที่ 1 แนวทางการวินิจฉัยโรคปวดศีรษะไมเกรน บทนำ อาการปวดศีรษะเป็นอาการที่พบบ่อยในเวชปฏิบัติ ผู้ป่วยที่มาพบแพทย์ด้วยอาการปวดศีรษะเป็นอาการหลักโดยไม่มีปัญหาอื่นๆที่ชัดเจน ควรได้รับการสัมภาษณ์ประวัติและตรวจร่างกายที่เหมาะสม เพื่อแยกว่าผู้ป่วยเป็นกลุ่มอาการปวดศีรษะแบบปฐมภูมิ หรือ primary headache หรือกลุ่มอาการปวดศีรษะแบบทุติยภูมิ หรือ secondary headache ข้อแตกต่างที่สำคัญระหว่างกลุ่มอาการปวดศีรษะแบบปฐมภูมิและทุติยภูมิ คือ ผู้ป่วยกลุ่มอาการปวดศีรษะปฐมภูมินั้น ไม่มีพยาธิสภาพทางโครงสร้าง (structural lesion) ที่ทำให้เกิดอาการปวดบริเวณศีรษะและคอแต่อย่างใด โดยโรคปวดศีรษะไมเกรนเป็นโรคปวดศีรษะที่พบบ่อยและจัดอยู่ในกลุ่มอาการปวดศีรษะแบบปฐมภูมิ ผู้ป่วยโรคปวดศีรษะไมเกรนมักมีอาการปวดศีรษะครึ่งซีกเป็นพักๆ ระยะเวลาที่มีอาการครั้งละประมาณ 4-72 ชั่วโมง หากไม่ได้รับการรักษาอาจมีลักษณะของการปวดศีรษะเป็นแบบตุ้บๆหรือปวดตามชีพจร อาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วย และอาการปวดศีรษะมักเลวลงเมื่ออยู่ในที่แสงจ้า หรือมีโฟโตโฟเบีย หรือได้ยินเสียงดัง โฟโนโฟเบีย สำหรับแนวทางการวินิจฉัยโรคปวดศีรษะไมเกรนจะได้กล่าวโดยละเอียดต่อไป ในขณะที่กลุ่มอาการปวดศีรษะแบบทุติยภูมินั้น มักเกิดจากการมีพยาธิสภาพทางโครงสร้างบริเวณศีรษะหรือคอ ซึ่งพยาธิสภาพนั้นๆ ก่อให้เกิดอาการปวดศีรษะ และจำเป็นต้องได้รับการตรวจเพิ่มเติม เพื่อหาสาเหตุของพยาธิสภาพทางโครงสร้างนั้นๆ เพื่อที่แพทย์จะได้ให้การรักษาอย่างถูกต้องและเหมาะสม ประเด็นหนึ่งที่ควรไตร่ตรองเสมอในการวินิจฉัย คือ ผู้ป่วยที่มาพบแพทย์ด้วยอาการปวดศีรษะ บางรายอาจมีโรคที่ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะหลายโรคเกิดขึ้นพร้อมๆกัน โดยจะเป็นโรคในกลุ่มอาการปวดศีรษะแบบปฐมภูมิหรือทุติยภูมิก็ได้ เช่น ผู้ป่วยที่มีโรคปวดศีรษะ migraine ร่วมกับปวดศีรษะชนิด Tension Type ผู้ป่วยที่มีโรคปวดศีรษะ migraine ร่วมกับ Myofascial Pain Syndrome หรือผู้ป่วยที่มีโรคปวดศีรษะ migraine ร่วมกับโรคกระดูกต้นคอเสื่อม เป็นต้น หากข้อมูลจากการสัมภาษณ์ประวัติและตรวจร่างกายบ่งบอกว่าผู้ป่วยน่าจะมีโรคปวดศีรษะหลายชนิดแล้ว ก็ควรให้การวินิจฉัยอย่างครบถ้วน เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของการวางแผนตรวจเพิ่มเติมและการรักษาผู้ป่วย หัวข้อถัดไป การสัมภาษณ์ประวัติผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะมีแนวทางอย่างไร การสัมภาษณ์ประวัติถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เนื่องจากข้อมูลจากประวัติ ถ้าเป็นข้อมูลการเจ็บป่วยที่เรียงตามลำดับเวลา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทำให้แพทย์ทราบได้ว่าลักษณะต่างๆของอาการปวดศีรษะในช่วงแรกของการเจ็บป่วยเป็นอย่างไร มีความแตกต่างจากอาการในปัจจุบันหรือไม่อย่างไร รวมถึงทำให้ทราบลักษณะการดำเนินโรคในผู้ป่วยแต่ละรายด้วย การวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้มีส่วนช่วยอย่างมากในการวินิจฉัยแยกโรคว่าอาการปวดศีรษะนั้นเป็นแบบปฐมภูมิหรือแบบทุติยภูมิ หากผู้ป่วยมีอาการเข้าได้กับกลุ่มอาการปวดศีรษะแบบปฐมภูมิ ข้อมูลจากประวัติก็จะเป็นส่วนสำคัญที่แยกว่าผู้ป่วยเป็นภาวะปวดศีรษะปฐมภูมิชนิดใด และหากผู้ป่วยมีอาการเข้าได้กับกลุ่มอาการปวดศีรษะแบบทุติยภูมิแล้วนั้น ข้อมูลจากประวัติก็มีส่วนช่วยในการบอกถึงสาเหตุของพยาธิสภาพทางโครงสร้างได้เช่นกัน การสัมภาษณ์ประวัติผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะนั้นไม่ได้มีแนวทางที่แน่นอน ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแพทย์ในแต่ละราย ในที่นี้จะกล่าวถึงแนวทางหนึ่งในการรวบรวมข้อมูลที่ควรได้จากการสัมภาษณ์ประวัติผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะดังนี้ 1. ตำแหน่งของการปวด หรือ location of pain แบ่งได้เป็น 3 ลักษณะ คือ ปวดศีรษะเฉพาะที่ focal headache ปวดศีรษะครึ่งซีก lateralized headache หรือปวดศีรษะทั่วๆ diffuse headache โดยที่หากผู้ป่วยปวดศีรษะเฉพาะที่ หรือแบบ focal headache ต้องระบุว่าปวดตำแหน่งใด ตำแหน่งที่ปวดนั้นสามารถบอกขนาดและขอบเขตได้ชัดเจนหรือไม่ และหากมีหลายตำแหน่งแล้วมีบริเวณใดที่ปวดโดดเด่นกว่าบริเวณอื่นหรือไม่ ประเภทที่ 2 หากผู้ป่วยปวดศีรษะครึ่งซีก หรือ lateralized headache ต้องระบุว่าปวดบริเวณใดเป็นพิเศษ เช่น กระบอกตา หน้าผาก ขมับ ท้ายทอย และต้องระบุว่าการปวดซีกนั้นย้ายข้างได้หรือไม่ ประเภทที่ 3 หากผู้ป่วยปวดศีรษะทั่วๆ หรือ diffuse headache ควรระบุว่ามีตำแหน่งใดที่อาการปวดโดดเด่นเป็นพิเศษหรือไม่ 2. ซักประวัติเรื่องของลักษณะของอาการปวดศีรษะที่ผู้ป่วยรู้สึก หรือ Character of Pain ข้อมูลในส่วนนี้มีส่วนช่วยในการวินิจฉัยในกรณีที่ผู้ป่วยมีลักษณะการปวดที่เด่นชัดและสามารถบรรยายได้ เช่น การปวดแบบตุบๆ มักสัมพันธ์กับอาการปวดศีรษะที่เกิดจากหลอดเลือด หรือ vascular headache เช่น โรคปวดศีรษะไมเกรน โรคหลอดเลือดผิดปกติในสมอง เป็นต้น การปวดแบบแปล๊บๆ คล้ายไฟช็อต Electrical shock sensation มักสัมพันธ์กับอาการปวดศีรษะหรือปวดใบหน้าซึ่งเกิดจากความผิดปกติของเส้นประสาท Neuropathic pain เช่น Occipital neuralgia Trigeminal neuralgia เป็นต้น อย่างไรก็ตามอาการปวดศีรษะในผู้ป่วยจำนวนมากมักมีลักษณะไม่เด่นชัด ทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถให้ข้อมูลเรื่องลักษณะของอาการปวดได้ นอกจากนี้ผู้ป่วยบางรายอาจให้ข้อมูลลักษณะการปวดที่ไม่ได้บ่งชี้ถึงการวินิจฉัยที่จำเพาะ เช่น การปวดแบบตื้อๆ การปวดแบบแน่นๆ เป็นต้น 3. ซักประวัติรูปแบบของการปวดศีรษะ หรือ Pattern of Pain คือผู้ป่วยมีอาการปวดศีรษะเป็นๆหายๆ ซึ่งคั่นโดยช่วงที่ไม่มีอาการปวดเลย Pain Free Interval หรือเป็นแบบปวดศีรษะตลอดเวลา ซึ่งหากผู้ป่วยมีอาการปวดศีรษะเป็นๆหายๆ จำเป็นต้องทราบข้อมูลเพิ่มเติมดังนี้ 1. รูปแบบของตำแหน่งในการปวดศีรษะแต่ละครั้ง ในการปวดศีรษะแต่ละครั้งนั้นมีตำแหน่งการปวดเป็นอย่างไร เหมือนเดิมทุกครั้งหรือมีความแตกต่างกันในแต่ละครั้ง 2. ความรุนแรงของการปวดศีรษะแต่ละครั้ง อาการปวดศีรษะในแต่ละครั้งมีความรุนแรงระดับใด และมีความรุนแรงที่แตกต่างกันในแต่ละการปวดแต่ละครั้งหรือไม่ 3. ระยะเวลาของการปวดแต่ละครั้ง ระยะเวลานับตั้งแต่เริ่มปวดจนถึงหายปวดศีรษะแต่ละครั้งเป็นเท่าใด หากผู้ป่วยได้รับยาแก้ปวดแล้ว อาการปวดทุเลาลงในเวลาเท่าใด และหากได้รับยาแก้ปวดแล้ว ระยะเวลาของการปวดต่างกับการไม่ได้รับยาหรือไม่ 4. การดำเนินโรคของการปวดศีรษะแต่ละครั้ง ในการปวดแต่ละครั้งนั้นมีอาการตอนแรกเริ่ม onset เป็นอย่างไร ปวดขึ้นรุนแรงในทันทีทันใด ปวดมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ค่อยๆปวดมากขึ้นอย่างช้าๆ เป็นอย่างไร ใช้เวลานานเท่าใดจึงจะถึงจุดที่ปวดแรงที่สุด และตอนที่จะหายปวดนั้นอาการหายไปทันที หรืออาการปวดค่อยๆลดลง 5. การดำเนินโรคในภาพรวม นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ต้องซักประวัติอาการปวดศีรษะว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อย่างไร ทั้งในแง่ของตำแหน่งการปวด รูปแบบของการปวด ความรุนแรงของการปวด ระยะเวลาของการปวด และลักษณะการดำเนินโรคของการปวดในแต่ละครั้ง ซึ่งหากผู้ป่วยเป็นการปวดศีรษะที่เป็นตลอดเวลา จำเป็นต้องทราบข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินโรคเพิ่มเติม คือ 1. ลักษณะอาการตอนแรกเริ่มหรือ onset ว่าปวดขึ้นรุนแรงในแบบทันทีทันใด หรือปวดมากขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือค่อยๆปวดมากขึ้นอย่างช้าๆ 2. รูปแบบการปวดในวันหนึ่งๆ หรือ diurnal pattern ความแตกต่างของอาการปวดระหว่างช่วงกลางวันกับกลางคืน การปวดศีรษะมากในช่วงเช้าของทุกวัน หรืออาการปวดที่เลวลงเวลามีกิจวัตร 3. การเปลี่ยนแปลงของอาการตามระยะเวลาที่ผ่านไป Clinical Progression ปวดคงที่มาตลอด Constant headache หรือปวดมากขึ้นเรื่อยๆ Progressive headache สิ่งที่ควรซักประวัติผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะข้อที่ 4 ปัจจัยที่ส่งผลต่อรูปแบบการปวดและการดำเนินโรค ปัจจัยที่ช่วยให้อาการปวดศีรษะทุเลาลง หรือ relieving factor เช่น การเปลี่ยนท่าทาง การอยู่ในที่มืด การอยู่ในที่เงียบ การนอนหลับ เป็นต้น ปัจจัยที่ทำให้อาการปวดศีรษะเลวลง หรือปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดอาการปวดศีรษะ worsening or aggravating factor เช่น การเปลี่ยนท่าทาง การใช้แรง การออกกำลังกาย การอยู่ในที่แสงจ้า การได้ยินเสียงดัง การได้กลิ่นเฉพาะอย่าง การรับประทานอาหาร เครื่องดื่มต่างๆ การไอ จาม เบ่ง เป็นต้น ยาที่ผู้ป่วยรับประทานเพื่อรักษาอาการปวดศีรษะ ทั้งยาที่เคยใช้ในอดีต และยาที่ยังใช้อยู่ในปัจจุบัน นับรวมทั้งยารับประทานและยาฉีด โดยระบุว่ายาแต่ละชนิดสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะได้มากน้อยเพียงใด รวมถึงระยะเวลาและความถี่ในการใช้ยาแต่ละชนิด สิ่งที่ควรซักประวัติ ข้อที่ 5 อาการร่วมอื่น ๆ หรือ associated symptom ดังต่อไปนี้ โดยควรถามถึงความสัมพันธ์กับการดำเนินโรคของอาการร่วมต่างๆ ว่าเกิดขึ้นสัมพันธ์กับช่วงที่ปวดรุนแรงหรือไม่อย่างไร เช่น อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบริเวณคอและไหล่ อาการคลื่นไส้อาเจียน ความผิดปกติเกี่ยวกับการมองเห็น ความผิดปกติเกี่ยวกับการได้ยินเสียง อาการเวียนศีรษะ ความผิดปกติของระบบประสาทอัตโนมัติบริเวณศีรษะ เช่น ตาแดง น้ำตาไหล น้ำมูกไหล อาการของโรคทางกายอื่น ๆ เช่น อาการไข้ อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามร่างกาย ตามที่ได้กล่าวไปแล้วว่าข้อมูลทั้งหมดที่ได้จากการสัมภาษณ์ประวัตินี้มีประโยชน์อย่างมากในการวิเคราะห์เพื่อแยกว่าผู้ป่วยเป็นภาวะปวดศีรษะปฐมภูมิหรือทุติยภูมิ หากผู้ป่วยเป็นภาวะปวดศีรษะปฐมภูมิ น่าจะเป็นจากชนิดใด และหากผู้ป่วยเป็นปวดศีรษะทุติยภูมิ น่าจะเกิดจากเหตุพยาธิสภาพแบบใด อย่างไรก็ตามการที่จะนำข้อมูลต่างๆ มาวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องนั้น จำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับลักษณะทางคลินิกของโรคปวดศีรษะแต่ละชนิดในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะลักษณะทางคลินิกของภาวะปวดศีรษะปฐมภูมิ ข้อมูลเหล่านี้สามารถศึกษาได้จากเกณฑ์การวินิจฉัยโรคปวดศีรษะแต่ละชนิดใน International Classification of Headache Disorder 3 หรือ ICHD-3 สำหรับในที่นี้จะยังไม่กล่าวถึงแนวทางการวิเคราะห์ข้อมูลจากการสัมภาษณ์ประวัติผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะ ค่ะสำหรับเนื้อหาของบทที่ 1 เฉพาะส่วนการสัมภาษณ์ประวัติผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบคอนเทนต์ประเภทนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ